ลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้วันที่บันทึกเสียง ตรงกับวันที่ 7 มกราคม 2519 เสียงมันก็ยังไม่ดีตามเดิม ช่างมัน เรื่องของเสียงสอนมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามานั่งคุยเอาเรื่องกันดีกว่า เพราะความป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติธรรมดาของขันธ์ห้าอย่าไปยุ่งอะไรกับมัน มันเกิดได้แก่ได้เจ็บได้ตายได้ช่างมัน มันอยากเกิดมาแล้วนี่ยังมีลมปราณอยู่เพียงใดแล้วก็ทำงานของเราไปตามปกติ แต่งานที่ทำควรจะเป็นงานดีอย่าทำงานชั่ว งานดีที่มีความสำคัญก็มีอยู่สองอย่างแต่ความจริงมีมาก ความสำคัญส่วนที่หนึ่งก็คือความกตัญญูรู้คุณของบุคคลผู้มีคุณ และก็ทำความดีตอบสนองคุณท่าน เช่นเราอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับผู้ปกครองท่านเลี้ยงเรามาท่านสงเคราะห์เรามา เราก็พยายามรับฟังคำโอวาทของท่านแต่ว่าโอวาทนั้นต้องระวัง ไม่เป็นโอวาทที่ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยด้วยกัน ถ้าโอวาทประเภทนี้แล้วก็เป็นโอวาทเลวรับรองไม่ได้รับปฏิบัติไม่ได้ โอวาทอันใดที่เป็นไปเพื่อความสามัคคีอยู่ร่วมกันได้มีความสุข จะเป็นกลุ่มภายในกลุ่มภายนอกที่ไหนก็ช่างมันเถอะ และเรียกว่าเราอยู่ในชาติโอวาทที่ช่วยกันรักษาชาติทำให้ชาติเจริญ เราอยู่ในขอบเขตของพระศาสนาทำให้ศาสนาเจริญไม่ให้เสื่อมทราม เราอยู่ในหมู่ของเราเป็นหมู่เป็นคณะทำให้หมู่คณะเจริญมีความสุขอันนี้ใช้ได้ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นความดี และความดีส่วนหนึ่งก็คือความสามัคคีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าสุขาสังกัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข และว่าเราต้องพร้อมเพรียงกันทำความดีไม่ใช่พร้อมเพรียงกันทำความชั่ว สำหรับในด้านกตัญญูกตเวทีที่มีคนเขาสอนบอกว่าพ่อแม่ไม่มีความหมาย ชาติศาสนาไม่มีความหมายทำลายไม่ใช่สิ้น คำสอนแบบนี้เป็นคำสอนของคนอเวจีมหานรก คือว่าคนประเภทนี้เกิดมาจากสัตว์นรก จิตใจความเป็นสัตว์นรกมันก็ยังมีอยู่ จึงมาสอนให้คนไทยด้วยกันทำลายสามัคคียักแยกพวกแยกพ้อง เอาพี่เอาน้องไปเป็นชาติของเป็นทาสของบุคคลอื่นบัดนี้มันจะดีที่ไหน ดูตัวอย่างประเทศลาวกับประเทศเขมร ดิ้นรนจะตายการปกครองเดิมก็ดีอยู่แล้วเป็นอิสรภาพ ในสมัยปัจจุบันนี้เป็นยังไง คำว่าปัจจุบันวันที่พูดนี่เป็นวันที่7มกราคม 2519 แต่ว่าเขาจะออกอากาศธรรมดาลูกหลานที่รักฟังเมื่อไรนั้นก็ช่างเถอะ มันคนละวัน มาในระหว่างช่วงเวลาระยะนี้ปรากฏว่าลาวหมดอิสรภาพอดจะตาย น้ำมันลิตรละ20 บาท บ้านเราลิตรละเท่าไหร่ร้องกันอก ข้าวปลาอาหารไม่ค่อยมีจะกินแต่ก็ยังมีดีอยู่อย่างหนึ่งในสมัยที่ปิดพรมแดนลาวกับไทย ยังมีคนไทยใจดีสู้สาวของไปขายให้แก่ลาวโดยหนีภาษีหนีระเบียบของรัฐบาล นี่ปฏิปทาอย่างนี้ไม่ดีลูกหลานในเมื่อปิดก็ปิดมันเลย เพราะอะไรก็เพราะว่าลาวกับไทยเป็นพี่น้องกันก็จริงแหละแต่ว่าคนที่มาเข้ามาปกครองลาวเวลานี้ไม่ใช่ลาว เป็นใครก็ช่างลาวทั้งชาติกลายเป็นทาสไปหมดคนดีมีความรู้เขาเรียกไปสัมมนาและเป็นปุ๋ยนาไปหมด อย่างเขมรนี่เขมรเข้ามายึดเขมรได้เขมรอะไรก็ไม่ทราบ เข้ามาก็บังคับให้คนทั้งครอบครัวกินข้าวสารวันละหนึ่งกระป๋องนมต่อหนึ่งวันละหนึ่งครอบครัว ให้ข้าวหนึ่งกระป๋องนมนี่ตอนหนึ่งวันนี่คนเดียวมันก็ไม่พอกินต้มข้าวต้มก็ไม่พอกินอยู่แล้ว แล้วบังคับให้คนกินหนึ่งครอบครัวมันจะทนไหวที่ไหน พวกเขมรก็ต้องตายไปเพราะการอดข้าวอดปลาเป็นมากความเป็นอิสรภาพไม่มี ที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะความสามัคคีที่ไม่ถูกทำไม่เป็นไปตามระบบที่ดีทำลายชาติศาสนาของตนเองให้พินาศไป ทำชาติที่เป็นอิสรภาพให้เป็นทาส การจะกินจะอยู่อะไรก็สุดแล้วแต่เจ้านายเขาบงการ เราอยากจะกินแกงไก่แต่เจ้านายให้กินน้ำพริกผักต้มเราก็ต้องกิน มันดีตรงไหนล่ะ เราอยากจะนอนเจ้านายเขาบอกว่าต้องไปทำงานดีไหม มีความดีตรงไหน เราบอกว่าเวลานี้ป่วยไข้ไม่สบายเจ้านายก็เขาบอกว่าป่วยไม่ได้ จะต้องไปทำงานเราก็ต้องไป นี่ไอ้การที่เอาคนอื่นเข้ามาเป็นเจ้าเป็นนายเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ประเทศไทยยังไม่มีความจำเป็นไม่มีความอดอยากที่จะต้องเอาลัทธิอะไรเข้ามาเรียกว่าลัทธิเจ้านายบุคคลคนสองคนเรียกว่าคนสองสามคน เข้ามาปกครองคนส่วนมากและบังคับบัญชาคนส่วนมาก และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเป็นนายบังคับให้คนกินข้าวเท่านั้นบังคับให้ทำงานตามเวลาเท่านี้ใครจะป่วยไข้ไม่สบาย ต้องสุดแล้วแต่เจ้านายเขาจะยอมให้ป่วยหรือไม่ป่วยถ้าเจ้านายเขาบอกว่าไม่ป่วยก็ต้องไม่ป่วยถ้าคืนป่วยเขาฆ่าให้ตาย วิธีฆ่าของเขาคือเอาก้านตาลมาเชือดคอมันทรมานเหลือเกินลูกหลานที่รัก นี่ความอกตัญญูไม่รู้คนความขาดสามัคคีเพื่อการเป็นการดำรงชาติของตนให้ดำรงอยู่อย่ามีแก่จิตใจของบรรดาลูกหลาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่อไปจะกลายเป็นทาสของบุคคลกลุ่มน้อยทั้งชาติเราเป็นคนกลุ่มใหญ่ เรามาอยู่กันแบบอิสระคือประชาธิปไตยไอ้ประชาธิปไตยก็นี่มันก็เหมือนกันให้มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆคำว่าประชาธิปไตยหมายถึงคนเป็นใหญ่ ประชาชนเป็นใหญ่ไม่ใช่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นใหญ่ ดีไม่ดีเผลอไปนิดเดียวมันเป็นคณาธิปไตยไปมีคนกลุ่มน้อยเข้ามาบังคับคนกลุ่มใหญ่ อันนี้มันก็ไม่ถูกเหมือนกันบรรดาลูกหลานที่รัก ให้เราฟังกันต่อไปเรื่องประชาธิปไตยและความกตัญญูรู้คุณว่ากันมาแค่นี้ ต่อที่นี้ไปเรามาฝึกสมองกันดีกว่า รายการนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก เด็กเล็กแต่ว่าเด็กใหญ่จะไปใช้ได้ด้วยก็ดีเหมือนกัน ว่ามีประโยชน์ เป็นเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเป็นปัญญาบารมี วานนี้มาหมดกันเรื่องไหนอะ เรื่องนางยักษินีจะกินเด็ก เขาตัดสินไปแล้ว ไม่ใช่วาน คำว่าวานนี่ก็หมายความบันทึกเมื่อวานนี้แต่มันออกเมื่อไรก็ไม่รู้อากาศ สุดแล้วแต่ทางสถานีเขาจะออก วันนี้วันที่7 มกราคม 2519 วันบันทึกเสียง ออกเดือนไหนก็ช่างเป็นเรื่องของทางสถานี การพูดนี้ก็ต้องพูดกักตุนเข้าไว้ทั้งๆที่ตุนมาแล้วนี่แหละสถานีวิทยุเชียงใหม่เชียงรายขาดไปตั้งนานแล้วเพราะป่วยไข้ไม่สบาย ภารกิจการงานมันก็หนักลูกหลานเอ้ยเป็นพระแก่นี่มันลำบากแบบนี้เอาพูดถึงพระเข้ามาอีกแล้วหรือ วันนี้มีข่าวดีก็จะพูดเรื่องมโหสถก็มีข่าวดีทางวิทยุก็บอกว่าเมื่อตอนเย็นของวันที่6 มกราคม บรรดากรรมกรทั้งหลายที่มาประชุมกันเลิกไปแล้วรัฐบาลซูเอีย ตกลงซูเอียไม่รู้ศัพท์อะไร ให้ขายข้าวสารราคาละถังละ50 บาทตามเดิมข้าวเปลือกเกวียนละ 2,500 บาท ลูกหลานที่รักตัวเล็กๆเวลาใครก็ซื้อข้าวสารซื้อขายข้าวเปลือกกันแล้วก็ย่องย่องไปยืนใกล้ๆเขา คนเงี่ยหูฟังว่าราคามันเท่าไหร่กันแน่ หากว่าราคามันไม่เป็นไปตามนั้นแล้วก็จดหมายบอกหลวงตาด้วย หลวงตาจะได้ช่วยบอกกับเขาบอกว่าไอ้ราคาเท่านั้นนะมันไม่ถูก เขาตกลงมาแบบนี้นี่ไม่ใช่การเมือง ในความจริงจะเขียนจดหมายมาเลยไม่ดี ไม่เกิดประโยชน์หลวงตาไม่ใช่พระการเมือง เป็นพระ สำหรับเด็กๆและตัวเองก็เด็กอยู่แล้ว ตัวเองก็ไม่โตไอ้คนที่กำลังยังโกนหัวอยู่นี่เขาว่าเด็กนะ แต่คนที่ไปไหนเสียค่ารถค่าเรือราคาครึ่งหนึ่งมันราคาเด็กนี่อัตตุงตาก็เด็กเหมือนกัน ไปไหนเขาเก็บราคาครึ่งเดียวก็เหมือนเด็กๆทีนี้รายการนี้จึงเป็นรายการเพื่อนของเด็กๆเป็นเพื่อนกับเด็กสบาย นี่กรรมกรก็พอใจเขาก็กลับกันหมดแล้วเข้าที่ทำงานตามเดิมสบายใจแม้นี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ แต่สำคัญพี่พระที่บรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลายยุ่งจังเลย นำคนเดินขบวนกันมั่งไปนั่งทวงยศถาบรรดาศักดิ์มั่งนั่งทวงนั่งแย่งยศตำแหน่งอะไรกันบ้างไม่รู้ยุ่งไปหมด พระวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีไว้ไม่มีใครใช้ให้เป็นประโยชน์ เมื่อก่อนนี้เคยมีบทบัญญัติของอะไรคณะสังฆมนตรีและมหาเถรสมาคมอะไรก็ไม่ทราบสมัยก่อน แม้แต่เข้าไปในสถานโคจรเขาก็จับสึก เช่นเขาไปนั่งในโรงเหล้านี่เขาจับสึกร้านขายเหล้า เข้าไปนั่งในร้านช็อกโกแลตโอ้ร้านขายช็อกโกแลตไม่ใช่ ขายร้านขายเนื้อสดช็อกโกแลต ผู้หญิงหากินนี่เขาก็จับไปนอนตามโรงแรมเขาก็จับ เขาถือว่าเป็นอโคจรสถานที่ไม่ควรไป จับแล้วเขาก็สึกนี่เดินขบวนกันเอ่ย นั่งไปทวงยศถาบรรดาศักดิ์กันเอ่ยนั่งยื้อแย่งตำแหน่งกันเอ่ย ท่านบอกว่าไม่มีความผิดนี่มันแปลกไหมลูกหลานที่รัก นี่ถ้าตามระบบเก่าแล้วก็จับสึกหมดแล้ว ความจริงการปล่อยแกะดำไว้ให้ยุ่งกับศาสนานี่ปล่อยต่อไปมันก็ยุ่งกันใหญ่ ไม่ช้าประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศยวนประเทศลาวประเทศเขมร พระก็อยู่ส่วนพระฆราวาสก็อยู่ส่วนฆราวาสพระมีหน้าที่สอนอรรถธรรมคำสั่งสอนให้บุคคลมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน พระมีหน้าที่สอนให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละความโลภความโกรธความหลงให้วางโลกธรรมเสียโลกธรรมทั้ง8ประการคือ1ไม่มัวเมาในลาภ ไม่อยากได้ลาภเสการะเขาให้ก็มาได้มาแล้วก็ทำให้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ไปอย่าไปฝากธนาคารเป็น9 ล้าน10 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านอะไรเนี่ยเขาลือกันมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มันไม่ถูกเวลาลาภไม่เกิดก็ไม่หนักใจ พระต้องไม่มัวเมาในยศถาบรรดาศักดิ์คือไม่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆทั้งหมดเป็นของโลกธรรมวางไว้แต่นี่พอเทวดาอยากได้กันตำแหน่งเต็มขึ้นมาหมด มันไม่เป็นเรื่องพระต้องระงับเมื่อเวลา ยศถาบรรดาศักดิ์สลายตัวไปก็ไม่เสียใจ พระไม่นิยมในกามสุขพระไม่หวั่นไหวในความทุกข์พระไม่หวั่นไหวในคำนินทาไม่ดีใจในคำสรรเสริญ แต่ก็บอกว่าพระเดินขบวนที่ลูกหลานเอ๋ยหนักใจ ใครเป็นคนรับผิดชอบความเป็นมาของพระ แหม นอนหลับสบายนะหลวงพี่นะ พระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะย่ำแย่ตอนนี้นะลูกหลานที่รัก แต่ว่าลูกหลานเอ๋ยพระดีๆก็ยังมีถมไปนะถ้าที่เราได้ฟังได้ยินกันมีไม่กี่องค์พระในประเทศไทยมี200,000 เศษ ลูกหลานจำให้ดีด้วย พระในประเทศไทยทั้งหมดมี200,000 เศษแต่ว่าเขาไปเดินขบวนเขาไปทำความชั่วกันกี่องค์ อย่างนี้ลูกหลานจะไปนึกว่าพระทั้งหลายทั้งหมดเลวไปด้วยแต่ความจริงที่เขาไปทำนั้นมันเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยจำนวนน้อย แต่ถ้าว่าไอ้สีมันเหมือนกันแต่นี้ลูกหลานเวลาที่จะบวชเข้ามานะอย่าทำแบบนี้นะ พยายามอ่านพระวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดีและถึงแม้ว่าทางพระวินัยจะปรับโทษน้อยแต่ว่าชาวบ้านเขาติเตียนที่เป็นตามภาษาพระเรียกว่าโลกวัชชะ ถ้าชาวบ้านติเตียนจงอย่าทำในพระวินัยมีบัญญัติอยู่ตั้งเยอะที่ความจริงความผิดตามธรรมะมีนิดเดียว แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่ชอบพระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติบางทีทางฝ่ายธรรมะนี่ไม่เสียหายอะไร แต่ว่าเป็นที่ไม่ชอบใจของชาวบ้านส่วนใหญ่เขาติดกันมาอยู่ว่าอย่างนั้นมันสำคัญพระพุทธเจ้าก็ทรงห้ามไม่ให้ทำ นี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะลูกหลานที่รักที่คุยกับลูกหลานแบบนี้ก็เพราะว่าบรรดาลูกหลานที่เป็นผู้ชาย ต่อไปจะมีโอกาสบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ลูกหลานที่เป็นผู้หญิงก็จะเป็นอุบาสิกาสงเคราะห์พระศาสนา ต้องมีความเข้าใจของพระศาสนาไว้ด้วยการสงเคราะห์พระก็ดูที่เป็นพระจริงๆถ้าพระที่ทำลายชาติศาสนาทำลายความสามัคคีอย่าไปให้กินนะลูกหลานที่รักไม่มีประโยชน์ เสียงมันก็แห้งนี่พระทั้งหลายแกคงจะแช่งนะ ว่าไอ้เจ้านี่เสียงแห้งแล้วไม่ช้ามันก็ตายแล้วพูดไม่ออกก็จริงถูกตายเมื่อไรก็ดีเลิกพูดกัน ถ้ายังไม่ตายก็พูดกันต่อไปนี่เรามาวินิจฉัยนี่จะพูดเรื่องมโหสถมาพูดเรื่องอะไรยาวๆมันดีใจ ดีใจว่าวันนี้ได้ยินข่าวว่าประเทศชาติของเราสงบกรรมกรทำงานกันปกติข้าวสารราคา50 บาทตามที่ต้องการดีมาก และก็เปลือกแล้วก็ราคา 2,500 บาทลูกหลานจะได้สบายใจกินข้าวสารไม่แพงนักกินขายข้าวเปลือกก็ไม่ถูกเกินไปราคานะ พ่อแม่จะได้มีสตางค์มาซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อสมุดดินสอให้ลูกหลานไปเรียนหนังสือกัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ยินข่าวว่าเขาจะปรับปรุงคณะรัฐมนตรีนี่เป็นเรื่องของการเมืองแต่ก็สำคัญเหมือนกัน เราจะดีเราจะชั่วเราจะไปรอดไม่รอดก็อยู่ที่คณะรัฐบาลนี่แหละ แต่ช่างท่านเถอะเรื่องของรัฐบาลเรามีความรู้ไม่พอ อย่าเข้าไปยุ่งกับท่านเลยถ้าจะดำเนินเป็นแบบไหนก็เป็นเรื่องของท่านเรามาฟังนิทานกันต่อไปดีกว่า หมดเวลาเข้าไป20 นาทีหลานรักยุ่งแล้ววันนี้ แล้ว วันนี้แย่ เอามาเรื่องก็มโหสถวินิจฉัยเรื่อง ในอะไรเราอะ ใน โคนการเตี้ยแล้วกันแหมตัวหนังสือเขียนแบบนี้แย่เลย ในโคนการเตี้ยนะไอ้โคนนี่สระโอคอควายลอจุลาไอ้การก็กอไก่สระอาลอจุลาอ่านยาก แล้วในโคนการเป็นคนเตี้ยอ๋อเขาชื่อในโคนการแล้วก็เป็นคนเตี้ยผิวดำ ผิวดำคลับเป็นมันเลยคล้ายๆกับคนแอฟริกา เป็นมันแล้วก็เป็นหมึก มีภรรยาชื่อว่านางทีฆตาลาตายละสิเฮ้อ ไอตัวเตี้ยนางทีฆะนี่นางทีฆตาลานางนี่ก็สูงยุ่งเย่งแล้วกันผัวเตี้ยเมียสูงเอ้าสบายดีขี่คอพี่ที่ไหนก็ได้ วันหนึ่งในโคการบอกกับภรรยาว่าจะไปเยี่ยมบิดามารดาคือเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ ให้จัดเสบียงสำหรับการเดินทางไประหว่างกลางทาง และให้เอาขนมไปฝากพ่อฝากแม่ด้วยพอเสร็จแล้วผัวเมียก็ออกเดินทางไป พอมาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีกระแสน้ำไหลตื้น ผัวเมียเป็นคนขี้ขลาดผัว ทั้งผัวทั้งเมียเป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าข้ามไปนี่เป็นโรคกลัวน้ำมาที ความจริงจะต้องให้หมอฉีดยาห้ามโรคกลัวน้ำเท่าไรไอ้หมอนี่ นี่โถไม่กลัวน้ำเส้นได้น้ำไม่เป็นไร น้ำเย็นสบายแกกลัวน้ำทั้งผัวทั้งเมียก็ยืนปรึกษากันอยู่ที่ริมฝั่งบ้านนี้จะทำไงอ่ะ จะข้ามไปยังไงกันก็ไปโถเอ้ยไอ้ทางที่จะไปบ้านพ่อบ้านแม่เนี่ยมันน่าจะรู้อยู่ก่อนว่ามันมีแม่น้ำ ถ้าบอกว่าไม่รู้แล้วมันไปอยู่ที่ ไอ้สถานที่อยู่ได้ยังไงอันนี้มันโง่ได้ยำก่อนจะเดินทางข้ามแม่น้ำก็แวะเข้าไปบ้านใครสักหนึ่งแห่งหนึ่งเอาสายเรือเอาสายแพก็ข้ามฟากจ้างเขาก็ได้มันก็หมดเรื่อง นี่ไม่เอาที่ดันเดินไปที่แม่น้ำเปลี่ยวๆไม่มีบ้านแล้วก็ข้ามไม่ได้มายืนปรึกษากัน ในขณะนั้นก็มีชายเข็นใจคนหนึ่ง เอาแล้วบาลีต้องบอกชายเข็นใจวันซื้อก็เจอทีแล้ววันก่อนไอ้เข็นใจไม่ใช่ใจใหญ่มันหนักยังต้องลากยังต้องเข็นไปไม่ใช่อย่างนั้นเป็นคนจน ก็ชี้บอกว่าผู้ใจคนจนมากคนหนึ่งไอ้เข็นใจนี่เขาแปลว่าจนมาก แต่เขียนไม่ได้ ไอ้เขียนเข็นใจของคุณ ทะเลาะกันสีแล้ว นายเข็นใจเนี่ยชื่อทีฆปิติไอ้นี่หลังยาวโอ้โห ไอ้หลังยาวตัวมันก็ยาวด้วยมันยาวแต่หลังข้างหลังยาวหน้าสั้นไม่มีมันต้องยาวด้วยกัน จำในลูกหลานนะ แกก็เดินเลียบเลียบเคียงเคียงมาตามฝั่งน้ำแต่ความจริงแกไม่ตั้งใจมาทำไมแกเดินมาตามชายฝั่งน้ำเป็นปกติแกจะเป็นไปธุระของแก ไปถึงตรงที่สองเมียพื้นสองผัวเมียยืนปรึกษากันอยู่แกก็ถามว่า นี่ พ่อคุณ จะไปไหนกันล่ะ สองตายายบอกจะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่จ้ะ แต่ไม่กล้าข้ามแม่น้ำเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าน้ำมันลึกหรือตื้น อีตาหลังยาว ชื่อทีฆะปิตินะ ตาหลังยาวแกก็เลยบอกว่า แกก็คิดในใจว่าไอ้ผัวเมียคู่นี้คุณจะกลัวน้ำไม่กล้าข้าม นี่ดีไม่ได้ฉีดยากลัวน้ำมันนะแต่สมัยนี้ไม่เป็นไรกลัวน้ำก็ฉีดยากลัวน้ำแล้วก็หมดเรื่องเราไป อีที่นี่แกก็เดาว่าไอ้หมอนี่นี่มันคงจะกลัวน้ำนี่จึงแกล้งตอบว่าโอ้โหพระคุณ น้ำที่นี่มันลึกโอ้โหแล้วก็ไอสัตว์จระเข้ตะโขงมันดุร้ายมาก แขวขาแย่ไปเท่านั้นบุ๊บเดียวขาหายไปข้าง อีตานั่นอีตาสองคนผัวเมียนี่เองก็ถามว่านี่ฉันจะข้ามไปได้ยังไงนะ เจ้าหลังยาวก็ถามว่าโอ้จะข้ามเลย ฉันก็จะข้ามไปฝั่งโน้นเหมือนกันนะแต่ความจริงนี่แกไม่ใช่แล้วแกวางแผนจะเล่นจะขโมยเมียเขาแล้วสิ เห็นไอ้ผัวมันต่ำแคละไอ้เมียมันยาวหยงนะโอ้โห แล้วตัวแกก็ยาวกว่า นี่วางแผนจะขโมยเมียแล้วได้ท่าแล้วไอ้เพราะไอ้หมอนั่นเนี่ยมันอยากกลัวน้ำ ว่าฉันจะข้ามไปฝั่งโน้นไม่กันอีตาสองคนพ่อเมียก็ถามว่าข้ามไปยังไงเราก็สัตว์ร้ายมันเยอะ แกบอกไม่เป็นไรฉันมีคาถา ไอ้ตะเข้ตะโขงเนี่ยฉันลงไปปั๊บปากมันอ้าไม่ขึ้นมันจะฟาดหางก็ไม่ได้ไอ้งูเงี้ยวทั้งหลายก็ตามไม่มีใครทำอะไรฉันฉันไปเพื่อนกับมัน ในรายการหนึ่งฉันก็มีคาถาป้องกันเรียนมาจากอาจารย์วัดโค้งแหมเจ้า แต่สองคนผัวเมียก็บอกถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะจ้างช่วยอุ้มฉันข้ามฟากไปที่เถอะ เอาคนละเท่าไหร่ อีตานั่นก็เลยบอกเอางี้ก็แล้วกันเรามันเป็นเพื่อนกันเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันเราต้องรักกัน อย่าคิดเป็นเงินเป็นทองเลยช่วยกรุณาข้ามไปก่อนฉันจะแบกเธอข้ามไป นายนั่นก็เลยพาไปสิฮะ จะพาไปก็บอกนี่มันไปสองคนยังไงเล่าฉันคนเดียวมันอุ้มไม่ไหว ต้องไปกันทีละคนใครจะไปก่อนล่ะใครไปก่อนก็ได้แกนึกในใจแล้ว ถ้าเจ้าผัวไปก่อนแกทิ้งเมียไปฝั่งนี้กลับมาแกพาเมียหนี ถ้าผัวไปถ้าเมียไปก่อนแกข้ามไปแล้วแกพาเมียเปิดเอาที ในโคการจึงได้บอกว่าขอให้พาเมียฉันไปก่อนแล้วก็กลับมารับฉันที่หลังเสร็จ ไปได้ผลทั้งสองประการ ในทีฆาปิติในหลังยาวได้รับคำแล้วจึงพานางทีฆตาลาขี่คอแล้วก็พาลงไปในน้ำทำตัวย่อลง เพื่อเห็นว่าน้ำลึกเต็มที่แค่คอ นางตัวยาวเนี่ยนางทีฆาตาลานางตัวยาวนี่ก็ขาจุ่ม ไอ้ คอขี่คอก้นจุ่มน้ำมันลึกมาก เจ้าผัวตัวแตกแขละไม่ถึงเอวคิดในใจวันที่ถ้าลงไปแล้วมิดหัวเลยเราเดินไม่ไหว ถ้าเป็นเราก็ ตอนนี้แกก็นั่งดูบอกโอ้โหถ้าเป็นเราเนี่ยไม่มีทางจะไปได้แล้วแต่นั่นวางอุบาย นี่ในทีฆาปิติเมื่อพานางทีฆตาลายาวด้วยกันทั้งคู่ไปถึงกลางแม่น้ำก็พูดเกี่ยวอย่างโน้นอย่างนี้นั่นแน่เอาเขาแล้วจีบซะแล้ว จนนางทีฆาตลา หมดรักในผัวเก่าแน่หาผัวเก่าและสมรรถภาพฉันเก่งกว่า มาหลงรักในพีฆาติติปิตินี่มันง่ายจริงๆนะมันแค่ข้ามน้ำไปเท่านั้นนะลืมผัวเก่าซะแล้ว ถึงกับฝากเนื้อฝากตัวขอร่วมเป็นผัวเป็นเมียเป็นเมียเป็นผัวกันต่อไปเอาสิช่วงระยะเวลาข้ามน้ำนี่มันแย่เหมือนกันโอ้โหตกลงง่ายจัง เมื่อทั้งสองข้ามไปถึงฝั่งได้แล้วก็ชมเชยกันแล้ว เอาเสบียงที่เตรียมไว้มากินต่อหน้าในโคการสบาย ร่ำพร้อยกอดกันตามปกติอัธยาศัยว่ากันส่งเดชหมดเกม ในโคการยืนชะเง้อมองดูอยู่ฝั่งหนึ่งพอกินเสร็จก็พากันเดินต่อไป เอ๊ะเปิดไปซะแล้วที เสียงในโครงการร้องตะโกนโบกโบกโบกในนั่นก็ไม่มารับแล้วเปิดพาเมียเขาหนีไปแล้ว ในโคการโกรธมากเห็นเขาพาเมียหนีไปจึงได้ตัดสินใจโดดลงแม่น้ำ จะเป็นจะตายยังไงก็ช่างยอมตายเพราะเมียไปโทษกว่าจะหาได้แต่ละคน ครั้นโดดลงไปก็รู้ว่าน้ำตื้นคิดไว้ว่าเสียรู้คนเสียแล้วก็รีบลุยน้ำข้ามไปถึงฝั่ง ขึ้นจากฝั่งก็วิ่งไปจนทันกันทั้งสองคนคว้าข้อมือในปิด ในทีฆาปิติถามว่าไอ้อันธพาล นี่มึงจะพาเมียกูไปไหน ไอ้เจ้าหลังยาบอกไอ้ถอย เมียมึงเมื่อไรเรา ไอ้คนแคระ ไอ้คนขี้ตู พูดแล้วก็ผลักนายโคการกระเด็นไปว่านี่มันเมียของกูนี่เมียมึงเมื่อไร ในโคการหันมาจับข้อมือนางทีฆาตลาก็พูดว่าเอ็งจะไปไหนล่ะ เข้าทำงาน7 ปีจึงได้เอ็งมาเป็นเมียเนี่ยแน่ๆ ในผัวเก่านะถ้าทำงานตั้ง7 ปียังได้เงินค่าสินสอดเอ็งจะไปกับเขาหรือ ทั้งสามคนโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมายังเผ็ดร้อน เอาลับละลัดลัดประโทเหลืออีก2 นาที มโหสถเรียกคนทั้งสามมาไต่ถามข้อความแล้วไอ้หนูฟังแล้วจำไว้นะตัดสินเป็นยังไงวันนี้ไม่เอาไม่พูดมากแล้ว ไต่สามว่า ไต่ถามสอบสวนคนทั้งสามถามทีละคน ว่านี่นาย ในหลังยาว ถามกันว่าท่านชื่ออะไร ในหลังยาวแต่ว่าข้าพเจ้าที่ชื่อที่ข้าปิติมโหสถเมียท่านชื่ออะไร เอ๊ะไอ้นั่นอึกอักบอกนึกไม่ออกนะเพิ่งได้มาใหม่ๆนี่ จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ถามว่าบิดามารดาของเธอชื่ออะไร บิดามารดาของเมีย เขาตอบไม่รู้อีกเหมือนกันนึกไม่ออกว่าโทษพงได้ก็เมื่อกี้นี้เองอะ มโหสถจึงถามชื่อบิดามารดาของหญิงที่ตนอ้างว่าเป็นเมียในอุทิฆาปิติ ก็บอกชื่อได้เป็นอย่างอื่น มโหสถจึงกำหนดถ้อยคำแล้วจึงบอกว่านี่เวลามันเหลือนิดเดียว สรุปจบไปเลยดีกว่า เป็นอันมาสอบสวนทนพยานแล้ว ในหลังยาวไม่สามารถจะให้การตามความเป็นจริงได้ ท่านมโหสถบัณฑิตจึงได้ชำระความบอกนี่เมียของเขาเองขโมยเข้ามา แค่เมียเองยังไม่รู้จักชื่อเลย ให้ถามในนั่นเขารู้จักชื่อก็เป็นอันว่ายกเมียกลับคืนไปเป็นการตัดสินคดีที่ดีที่สุดสำหรับในการนั้น เอาเราสำหรับวันนี้เรื่องมันโยกเยกโยเยมานานในตอนต้นก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกหลานที่ผู้รับฟังที่รักทุกท่านสวัสดี